คืนสมดุลให้เวลา
แสน 100,000ใจบน TikTok ขอบคุณด้วยนะคะโอ้ยต้องปรบมือให้เลยอ่ะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราฝากซีรีส์กันหน่อยดีกว่าคุณค่ะฝากทีละคนเลยค่ะคุณ
มาเลยครับ
เริ่มที่น้องเดย์ก่อนเลย
เริ่ม
เอ
ครับ
ที่น้องเนครับ
อ
โอเคครับ
ก็สองรายการกันนั้นก็ผมนะ
เอ้ยได้เลย
ทำไมต้องเป็น
ทำไมต้องเป็นเนทุกที
เออ
นะฮะ
ก็ ฝากซีรีส์ Jack and Joker You Steal My Heart ด้วยนะครับ
ครับ
เป็นซีรีส์ที่สนุกครบรสทุกรสชาตินะครับ มีทั้ง
อืม
love scene มีบู๊แล้วก็มีทั้งแบบ
อืม
ยังไม่ปล่อย
ความเครียด
ยังไม่มีเลย
เลย
ไม่
spoil แล้ว
ไม่ใช่ ผมบอกมันก็มีมันอยู่ในฉากแล้วอยู่ในฉาก
อ๋อโอเค
อ๋อ
แล้วสามตอนผมพูดกว้างๆแต่เรื่องหอนี่เรื่องจริง
จริง EP
เออ
อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
15 ได้เห็นครับ
โอ้ยเดี๋ยวกองทัพบกเขาติดต่อมานะ
อ่ะ
ใช่
เขาบอกห้ามใช้ในฉากด้วยนะ
เอาแล้วเดี๋ยวไลฟ์พี่จะดับแล้วค่ะตอนเนี้ย <laughs> ป่ะ
อ๋อ ครับ
พี่ครับ
ครับก็
ฝากครับ
เชื่อว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์วายแนวใหม่
อืม
เราทำแนวโจรกรรมขึ้นมาก็จะได้เห็นสิ่งใหม่ๆในวงการซีรีส์ของไทยครับแล้วก็เชื่อมั่นว่า
อืม
production ของเราเนี่ยสามารถไปถึง international ได้แน่นอนเพราะว่าพวกเราทุกคนตั้งใจกันมากๆ
อืม อืม อืม
จากที่ทุกคนดูก็น่าจะได้เห็นว่าเราถ่ายทำกันหลาย cut มากๆเราจะได้เห็นมุมกล้องพิเศษต่างๆที่อาจจะไม่ได้เห็นในซีรีส์เรื่องอื่นๆนะครับผมแต่ว่าทางเราก็พยายามทำขึ้นมาเนี่ยจนกอง
อืม
late แบบที่หยิ่นบอกเนี่ยเป็นเพราะว่าทางทีมเนี่ยต้องการเก็บให้ครบในทุกๆมุมทุกๆความรู้สึกจริงๆครับก็อยากให้ฝากติดตามกันเยอะๆครับผมลองเปิดใจดูซีรีส์โจรกรรมเรื่องนี้ดูแล้วคุณจะโดนขโมยหัวใจครับผม
อืม อืม ว้าว
เนี่ยผมปิดให้พวกคุณแล้วนะ
ได้
สวยงามสวยงาม
ฝากด้วยครับนี่ของผม
อ่ะ เลยเหรอสักแล้วเหรอ โอเคอ่ะพี่หยิ่นครับปิดท้ายครับ
ครับผมก็ฝากซีรีส์
อ๋อเมื่อกี้ของผมจริงๆอ๋อได้
อ้าวก็เธอบอกเอาแค่นี้เธอก็ข้ามเลย
ผมว่า
เอาใหม่เอาใหม่อ่ะพี่วอ
ครบข้อมูลแล้วจริงๆผมว่าคุณพีพูดได้ดีมาก
เออ เออ
ครับผมฝากช่องทางแล้วกัน ช่อง3นะครับ สี่ทุ่ม
เออ
45 ใช่ทุกวันจันทร์ครับ
นี่ไง
อืม
อ่ะหยินเอา
แล้วเหลืออะไรให้เพื่อนผม
แล้วเหลืออะไรเขาฝาก
ตั้งใจจะพูดดีใช่ไหมตั้งใจจะพูดดีใช่ไหม
พาไปที่ออกทะเลมากที่สุดให้เดาไม่ได้เลย
กำลังจะพูดอยู่เลยไม่ก็อันนี้ผมขอฝากให้ดูเรื่องของพวกเราแล้วกันครับถึงว่าเราจะ label มันว่าเป็นซีรีส์วายแต่ว่าผมเชื่อว่าเรื่องนี้ดูได้ทุกกลุ่มจริงๆสามารถชวนพ่อชวนแม่ชวนน้องพี่ชายหรือว่าแม้กระทั่งมีแฟนสามารถมาดูได้ครับเพราะว่าเราจริงๆซีรีส์วายเราไปโฟกัสเรื่องรักแต่ว่าเรารักก็ประมาณนึงแต่ว่าหลักๆจะเน้นไปทาง
อืม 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 อืม
mission คือการทำภารกิจการบู๊การ
อืม
comedy คือมันจะไหลไปตามเนื้อเรื่องที่เข้มข้นที่เราจะไม่ได้มาโฟกัสแค่แบบเอ๊ะอ่ะเดี๋ยว
อืม
EP นี้จะมานั่งจับมือกันหรืออะไรเงี้ยเราไม่ได้มาเจาะตรงนี้เพราะฉะนั้นมันกว้างขวางดูได้ทุกเพศทุกวัยยังไงฝากดูด้วยครับถ้าเกิดแบบได้ลองดูก่อนแล้วติดใจเนี่ยผมช่วยไม่ได้นะครับ
นะ อืม อืม เออ
ครับผม
อย่างที่บอกมาว่าไม่โรแมนติกเยอะอะเนาะ อ่ะ photo booth ถ้าดารามาดาราไลฟ์เราต้อง photo booth กันก่อนจบ
แปลว่าอะไร
อันนี้ก็เป็นแบบโพสท่าตู้สติกเกอร์ใดๆอ่ะท่าแรกขอเป็นท่า action ดุเดือดค่ะ
อันนี้
อุ้ยอย่าเตะ
แล้วไม่เห็นในกล้องด้วยนะ
เออ action ดุเดือดเข้ามามองเข้ามาในจอนี้เลยค่ะ
แล้วผมไม่ action เลยอ่ะ
ลุกได้นะคะ ข้างหลังด้านหลังนะคะ ไปนะคะ
อันนี้ท่า signature ผม
อ่ะ ไปครับ5 4 3 2 1โอเค cap ทันไหมทุกคนอ่ะถ้าต่อไปขอเป็นหัวใจให้กับแฟนๆหน่อยที่รอดูอยู่ค่ะ ตอนนี้ที่ดูอยู่ตอนนี้ ส่ง mini heart หรือเป็นแบบหัวใจสไตล์ตัวเองได้ เอาแล้วเอาแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหตายแล้วเป็นต้องอัดเป็นวิดีโอแล้วแหละถ้างั้นหัวใจเต้นขนาดนี้ <laughs> โอเค ขอประกอบหัวใจให้แฟนๆหน่อยได้ไหม
อ่า
มาช่วยกัน
ยังไงดี
แต่ด้านหลังขออะไรเวอร์
มันสั่นมากมันสั่นเลย
ไม่
เออ เออ
เฮ้ยมันกระแทกมันกระแทก
เออเอาแล้วนะ เอาแล้วนะ เอายัง เออ อ่ะ5 4 3 2 1โอเค ก็เชื่อว่าทุกคนอ่ะภูมิใจกับพวกคุณมากเลยในวันนี้นะคะก็ขอฝากนะคะ Jack and Joker นะคะ วันจันทร์นะคะ 4 ทุ่ม 20อ่ะ4 ทุ่มนะคะ25นะคะ4 ทุ่ม 45นะคะ ทางช่อง 3นะคะ เออ ไปดูกันได้เลยนะคะ EP ต่อไปนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย กล้องหน่อยค่ะ โอเค ตื่นเต้นมากทุกคน เดี๋ยวก่อนนะคะ ขอปิดไลฟ์ก่อนนะคะ ทุกคน ปังเข้าให้